สวัสดีครับผม พบกับช่องอีสานบ้านเฮา นะ มื้อนี้ขี่ม้าในสนามทรอต บรรยากาศ ตอนบ่าย บ่าย สิบห้านาฬิกา ห้าสิบสองนาที นี่ นะครับผมเบิ่ง ขี่ม้านี่ม้าผมครับผม โรเครา อันนั้นก็น้องขี่ม้าเนาะ นะ เห็นบ่ นี่ น่าจะได้แล่นอยู่ครับมื้อนี้เพราะว่า มันดินมันแห้งละ สนามแห้งละมื้อเช้าฝนตก สนามม้าอยู่สมุทรปราการนะครับผม นะ เข้ามาเบิ่งกันหลายๆเด้อผมมาคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับเบิ่งอากาศแจ่มใส กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เลยครับผม ขอบคุณครับ